สวัสดีครับบอยพันปลาครับวันนี้เราอยู่กันที่ลำปลายมาศครับวันนี้มาปล่อยปลานิลแปลงเพศปลาบึกและปลาตะเพียนนะครับนี่อยู่ที่สวนพี่ยาวครับมาอีกหนึ่งรอบครับนี่มาดูพริกสวยๆเป็นแถวกันแบบนี้ครับกำลังติดหน่วยแล้วติดผลแล้วนี่ครับสวยมากครับผมนี่ต้นเล็กๆเองครับนี่ครับดกและสวยมากยาวเลยครับนี่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านอะไรนะครับพี่
บ้านโคกซาด
บ้านโคกซาดตำบล
ตำบลผักไผ่ลิน
ผักไผ่ลิน อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับรอบที่สองครับนี่กับสวนพี่ยาวสวยๆแบบนี้ครับนี่ปลูกผักนะครับผมแล้วก็เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงกบเลี้ยงปลาหลากหลายชนิดเลยนะครับ
ครับผมครับ
นี่ครับปลูกกล้วยกบร้อง กบร้องระงมนะครับตรงนั้นปลูกพริกปลูกถั่วนี่ครับกระท่อมวันนั้นก็อ่ารอบที่แล้วผมได้มาช่วยยกลงนะครับนี่กระท่อมนี้ <laughs> สั่งมาจากทางภาคกลางใหญ่มากหนักมากนะครับนี่สวยมากครับนี่กระท่อมนี้ มานอนเฝ้าสวนครับผมนี่ก็เอาบรรยากาศ เงียบๆฟังเสียงกบเสียงนกเสียงปลานะครับ นี่เดี๋ยวเราจะปล่อยบ่อนี้ก่อนนะครับเป็นปล่อยเป็นปลานิลแปลงเพศแล้วก็จะทยอยลงไปอีกเรื่อยๆนะครับนี่วันนี้ นี่ครับสวยมากครับดูปลาครับถุงละสองร้อยตัวครับปลานิลแปลงเพศครับ เช็คและตรวจสอบได้แข็งแรงสวยงามดูครับ นี่ครับแข็งแรงมากครับปลานิลแปลงเพศครับ ในหลังบนรถก็จะเป็นปลาบึกแล้วก็มีปลาตะเพียนต่อไปนะครับ รอบที่แล้วมาลงใหญ่นะครับใหญ่แล้ว ติดใจแล้วก็เลยมีรอบสองอีกนะครับ สำหรับบอยพันปลาแล้วไม่มีรอบเดียวแน่ๆนะครับต้องมีรอบสองรอบสามและอีกหลายๆรอบต่อไปนะครับนี่เราจะ รับประกันพันปลาคุณภาพนะครับผมแข็งแรงครบตามจำนวน ดูครับ ทางปลาและก็มาดูพริกสวยงามมากครับผม นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันนะครับ ไอพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่นะพอจะทราบไหมครับพี่ไร่
สิบหกไร่ครับ
สิบหกไร่นะครับนี่ขุดบ่อปลาเยอะมากแล้วก็จะ
ก็ เอาเอาคันนามาเป็นบ่อเอ้ยเอาเอาเอานามาเป็นบ่อ
จะ ครับขุด เปลี่ยนจากทุ่งนาเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับนี่ครับปลูกผักด้วยทำเกษตรก็จะเจาะโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ข้อดีตัวนี้ก็อยู่ติดลำห้วยด้วยนะครับได้น้ำสองทางเลยครับโชคดีมากครับที่ตรงนี้ เนี่ยพริกสวยมากๆเลยฝั่งนู้นก็จะเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับแล้วก็ปลูกต้นยางนาปลูกหญ้าแฝกนะครับปลูกหญ้าแฝกอ่ากัน คันดินพังนะครับนี่ครับดินก็จะคลุมด้วยฟางนะครับคลุมด้วยฟางก็จะทำให้ดินชุ่มชื่นอยู่ตลอดนะครับให้เย็นชุ่มชื่นอยู่ตลอดไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆไม่แห้งแล้งนะครับแล้วก็จะเป็นปุ๋ยด้วยนะครับนี่ครับสำหรับฟาง นู่นครับกองฟางนู้น ฟางก็เอามาไว้ใช้ในการเกษตรอย่างเดียวเลยนี่ครับ นี่ต้นกล้วยสวยๆครับ เดี๋ยวจะพาไปดูปลาและดูกบกันต่อไปปล่อยปลากันครับ ประมาณนี้ก่อนครับ นี่ถั่วสวยๆครับ พามาดูอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ ในการทำการเกษตรนะครับ กระท่อมสวยๆไว้นอนพักผ่อนนะครับ เวลาเหนื่อยจากงานหรือมา เฝ้าสวนนะครับ สวยงามมาก โอเคครับ ประมาณนี้ก่อนครับ ผมไม่อยู่ก็มีคนอยู่ที่ร้านนะครับ จะเป็นภรรยาและก็ลูกๆ แล้วก็จะเจอน้องแพรวพราวอยู่นะครับ อ่าไปได้นะครับไปพันปลาอยู่ในหมู่บ้านละเอตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ พันปลาแข็งแรงทุกตัว นะครับ นี่ พี่ยาวดูได้ครับแข็งแรงครับ บอยพันปลารับประกันคุณภาพปลาครบตรงจำนวนแล้วก็ แข็งแรงครับ
เดี๋ยวจะบอกสั่งอีกรอบหน้า